ฟอร์ดี้บ็อกเกอร์
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
โจก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม CooGamer คนเดิมเพิ่มเติมคืออะไรก็ยังไม่รู้อีกนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับเกมอ่า Pig Jump นะฮะ กระโดดไปเลยไอหมูหน้าโง่นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กัน โอเค ไอโตะเพื่อนรักของผมแนะนำมาว่าเป็นเกมที่ดีมากนะฮะ เล่นแค่ห้านาทีก็ ตกลงไปตายนี่คือเกมดีใช่ไหม เฮ้ยได้แล้ว โอ้โห เกือบได้นิดเดียว อีกนิดเดียว บูไป อือหือ กูยอมเลย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว หน้าที่หนึ่ง หน้าที่สองว่าไง โอ้โห นี่ยังไม่ผ่านอีกแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว คนจริงเขาต้องแบบนี้ คนจริงเขาต้องแบบนี้ อือ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหหมูบอกตกลงแป๊บ ตกลงแป๊บเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาหมูเด้งอีกชิบหาย หมูเด้งได้ด้วย อ่า หมูบอกใจมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห หมู ไป ไปเจ้าหมู หมูบอก ลงน้ำแป๊บ ทำไมมัน มัน มันแลดูลำบากไงวะ ไอหมูตัวนี้ โอ้โห ไปยันท้องฟ้าเลยปะเนี่ย สู่ความเมืองวานนั่นไกลโพ้นปะ บัตรละเยียอะไร ยังไม่ได้อีกวะ โอ้ มันช่างยากลำบากซะเหลือเกิน เจ้าหมูตัวนี้จะผ่านไปได้หรือไม่ โอ้โห ตอนนี้เขาไปอวกาศแล้ว ยานบินของเขานั้นได้บินไปสู่สุดขอบฟ้า ท้องนภาจะเป็นเยี่ยงไร อ้าว ล่วงไปอีกแล้ว เจ้าหมู เจ้าหมู โอ้โห เขาออกไปสู่ท้องนภาเลย ไอ้เบิก เบิกกว้าง เบิกกว้าง เฮ้ย ได้ไหม อีกนิดเดียว เฮ้ยอย่า หมู อืม ไป อ้าว เชี่ยเลย คืออะไรครับ คืออะไร หมู หมู แบกไป แบกรับความรู้สึกเอาไว้ โถ อีกนิดเดียวก็จะได้แล้ว จะได้แล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย ได้ได้ได้ ไอ้บาเอ๋ย ทำไมมันไม่ผ่าน นี่มันต้องยิงตรงๆว่ะ ยิงแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ได้ได้ได้ โอ้โห ใจมา ไปเลย หมูบอก ไปนู่นเลย เอียงๆหน่อย กระโดด อือหือกระโดดไปไหนนั่นน่ะ เออให้มันได้อย่างนี้ กระโดดไปไกลมากเลยพ่อหนุ่ม โอ้โหพ่อหนุ่มน้อย เฮ้ยเฮ้ยได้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 เอ้าเฮ้ย ทำไมมันตกแบบนั้นเล่าฉันไหนถึงตกเยี่ยงนี้ เฮ้ยได้แล้วอ่าเชโดโคล่ามาร์ทอ้าว ล่วงอีกอือหือ นี่เสาที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เออหือ ต่ำสุดไม่มีแล้วเนี่ยต่ำกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวยืดยืดอีกนิดนึงเออ ได้ไหมไม่ได้อีกแล้วเหรอ โอ้ยนิดเดียวเองยืดอีกนิดนึง โอ้โหเกือบได้แสดงว่าต้องยืดตูดมันมาหน่อยนึง ได้ละ ต่อมาก็ข้างบนนี้น่าจะประมาณนี้ เฮ้ย เอาไม่ได้อะกำ อันต่อมาต้องไปไป โอ้นี่เราจะได้สกอร์แค่หนึ่งแล้วเนี่ยขอให้ได้สักสองไม่ได้เหรอ เออสักสอง ไอ้ยาจะได้สองแล้วโถ่เอ้ย อีกนิดเดียวโอ้โหได้แต่เงิน ได้แต่เงิน เออ อีกนิดนึง ข้ามไปเขตนี้เออสองแล้วเว้ย สามมาเออสามไม่ได้ หัวใจขอสารภาพอือหือ อือหือหมูบินหมูบิน หมูบินหมู หมูจะบินทำไมวะเออ หมูจะต้องไม่บิน เออไม่ผ่านสักที ก็อยู่อย่างนี้ต่อไป ทำไม ทำไมมันถึงไม่ไปไหน เป็นแค่หมูโง่ๆแท้ๆเออผ่านแล้ว สะเทือนใจมาก เจ้าหมูไป อ๋อ ทำไมยังไม่ผ่านอีกวะ พอแล้ว อีกรอบหนึ่งครับรอบสุดท้าย จากหัวใจ ผ่านว่ะพอบอกรอบสุดท้ายปุ๊บผ่านเลย อือสุดท้าย โอ้โหสุดท้ายแล้วจริงๆไม่ เออ รอบสุดท้ายแล้วครับ พอเลิก แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าเกมมันลำบากซะเหลือเกินเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้